เคสนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าชายคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี ผู้ชายคนนี้เรียกได้ว่าได้มีการก่อเหตุลักพาตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปนะครับเด็กคนนี้เนี่ยอายุเพียงแค่ สิบสอง ขวบเท่านั้น น้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป ห้า ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง คือที่บอกว่าลักพาตัวไปนี่นะครับน้องเนี่ยนะครับหายตัวไปอย่างลึกลับนานถึง สี่ วันเลยทีเดียว แน่นอนว่าทางครอบครัวหัวอกคนเป็นแม่
อืม
ลูกสาวหายไปนานขนาดนี้ประมาณสี่
ค่ะ
วัน โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะนะครับเป็นห่วง
อืม
นะครับแล้วก็ร่ำไห้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่นะครับก็ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูวินาทีหัวใจสลายของคนเป็นแม่กันหน่อยนะครับ สุดท้ายเคสนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เริ่มจากคุณแม่ได้เข้าแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักสน.วัดพระยาไกรเอาไว้ว่าลูกสาวเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้เลยนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาโดยทางตำรวจชุดสืบสวนต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่ากลัวว่าเด็กคนดังกล่าวเนี่ยจะตกอยู่ในภาวะอันตรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานช้าไม่ได้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ตามแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนับร้อยตัวเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับอย่างยากลำบากสุดท้ายไปเจอหลักฐานสำคัญเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์พาเด็กคนนี้นั่งซ้อนท้ายแล้วก็มุ่งหน้าไปที่เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะต้องค่อยๆแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดทีละจุดทีละจุดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอว่าขับรถมุ่งหน้าไปที่เขตทุ่งครุเนี่ยฮะก็เป็นจุดที่เขาพาเด็กผู้หญิงมาอยู่นี่นะครับก็เป็นห้องพักอยู่ที่ย่านบางมดก็คือฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครนะฮะผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าแค่ชวนน้องมาเล่นเกมเนี่ยฮะเป็นคำกล่าวอ้างของเขาแค่ชวนมาเล่นเกมนะครับจนกระทั่งเวลาตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมากำลังตำรวจกว่าสิบนายบุกขึ้นไปที่ห้องพักบนชั้นสิบเอ็ดโอ้โหอยู่สูงพอสมควรแล้วก็ไปเจอตัวนายนรพัฒน์อายุ
อืม
ยี่สิบหก ปีอายุห่างกันกี่ปีเนี่ย ยี่สิบหก
สิบสี่ ปี
ลบสิบสอง ห่างกันประมาณ สิบสี่ ปี
ค่ะ
นายนรพัฒน์คนนี้นะครับอยู่กับน้องผู้หญิงในห้องพักทันทีที่ช่วยเหลือน้องออกมาได้โอ้โหผู้เป็นแม่คุณแม่ที่ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจไปทุกที่ด้วยถึงกับหลั่งน้ำตาร้องห่มร้องไห้ออกมาแล้วก็โผล่เข้ากอดลูกสาวด้วยความโล่งอกโล่งใจทันทีนั่นเองครับ ทีนี้จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะครับนายนรพัฒน์ยอมรับสารภาพว่ารู้จักกับน้องผ่านเกมออนไลน์แล้วก็ชวนน้องมาเล่นเกมที่ห้องโดยอ้างว่าไม่รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่และปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุล่วงเกินหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศอันนี้เป็นคำปฏิเสธของเขานะครับส่วนรอยเลือดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบอยู่บนที่นอนเจ้าตัวก็อ้างว่าเป็นรอยเลือดจากแผลที่ขาของตัวเองครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเบื้องต้นนะครับได้แจ้งข้อหาหนักพรากเด็กอายุไม่เกิน
ค่ะ
สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารไว้ก่อนส่วนข้อหากระทำชำเราก็ต้องรอผลตรวจร่างกายและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันอีกครั้งเชื่อว่าหลักฐานตรงนี้ก็คงจะไม่ยากนะครับในการที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่านะครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก่อเหตุล่วงเกินหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงคนนี้หรือไม่ซึ่งก็ถือว่ากรณีดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยไปยังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเรื่องการเล่นเกมออนไลน์ของบุตรหลานที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆนั่นเองครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสนะนะฮะก็ค่อนข้างที่จะน่าห่วงใครที่มีบุตรหลานอาจจะดูแล้วดูท่าทางติดเกมซะเหลือเกิน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะก็อาจจะต้องคอยสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดกันด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมก็เลยไม่ได้ทราบรายละเอียดลึกๆสักเท่าไหร่นะครับว่าเอ๊ะเรื่องของการเล่นเกมออนไลน์มันมีการชักชวนนะฮะให้ไปเล่นเกมกันที่ห้องแบบนี้ประมาณนี้หรือเปล่านั่นเองครับ
อามันมี มันมีนะคะ แต่ว่าพ ถ้าหายไปถึงแบบ สี่ วัน อย่างงี้ มันก็ผิดปกติแล้วอะนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยน้อง ๆ หนู ๆ เนี่ยอย่าไว้ใจใครง่าย ๆ นะคะ อย่า โดยเฉพาะคนที่เรารู้จักบางทีเขาก็มาก่อเหตุกับเรา ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าไปไหนมาไหนกับคนข้างนอกนะคะ คือจริง ๆ แล้วอะ ถ้าเกิดห้ามเลยว่าอย่าไปเล่นเกมนะ บางทีมันก็ดูบังคับเขาเกินไปไงนะคะ
ครับเพราะว่าเกมหลายๆเกมบางทีก็ช่วยเสริมเรื่องของพัฒนาการนะครับเสริมทักษะหลายๆอย่างได้
อา ค่ะ อืม ใช
ถ้าเป็น่ เกมที่มีประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ดูแล้วนะครับก็สามารถอนุญาตให้น้องๆเล่นเกมได้แต่ว่าอย่างมุกที่เขามักจะแซวๆกันใช่ไหมครับอย่างเช่นมาเล่นเกมที่ห้องพี่ไหม
ค่ะ อืม อา
มาดูแมวที่ห้องพี่ไหมนะครับมาดูการ์ตูนมาดูซีรีส์ที่ห้องผมหรือเปล่าอะไรทำนองนี้
อา <chuckles> อา เข้าเพลงแล้วนะ
นะฮะก็คืออย่าไปเด็ดขาดโดยเฉพาะคนแปลกหน้าเพราะว่าอาจจะตกอยู่ในภาวะอันตรายแบบกับเคสนี้ได้นั่นเองครับ
<laughs> ใช่ๆ ใช่ค่ะ